สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดพกเล็กนะครับ เป็นมีดนอกมีดนำเข้าครับ เป็นเหล็ก SKD 11 นะครับ ตัวนี้ทดลองสั่งนะครับ ทดลองสั่งนำ มาขายดูนะครับ ก็ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นเหล็ก SKD 11 นะครับ ชุบเตาอุณหภูมิความแข็งอยู่ที่ 59 Rockwell นะครับ นี่ครับ ด้ามจับ ด้ามประกบนะครับ เป็นด้าม full tang ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ G10 นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ เนี่ย เป็นเหล็กนี่ เป็นเหล็กซ้ายขวา น้ำหนักดีเลยนะครับ น้ำหนักดีเลย เป็นเหล็กแล้วก็ทำสีพ่นสีดำนะ ความยาวของใบมีดครับ ถ้าวัดจากโคนมีดนะครับมาจนถึงปลายมีดนะครับ อยู่ที่ 3.9 นิ้วครับ 3.9 นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับ อยู่ที่ 1.2 นิ้วนะครับ 1.2 นิ้วถ้าวัดตรงโคนนะครับ 1.2 นิ้ว ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ 1.15 นะครับ เกือบๆ 1.2 นะครับ สันมีดครับ สันมีดอยู่ที่ 3 มิลครับ สันมีด 3 มิล เป็นมีดเล็ก สวยงามมากครับ ก็ออกเป็นทรงคล้ายๆมีดแคมป์ ท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกแล้วก็ ออกโทนแหลมๆนิดเอาไว้ทุบของแข็งนะครับ หรือทุบกระจกรถนะครับ สวยงามมากครับ นี่คมมันหวานเลยนะครับ นี่คมมันหวานเลย ราคาไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะครับ นี่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ราคา 700 บาทนะครับ 700 บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ มีอยู่แค่ 10 เล่มเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ นำมาทดลองดูก่อนนะครับ ทดลองดูก่อนนี่ 700 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้ซองคลายเด็ก ลายทหาร <laughs> นะครับ นี่ ลายทหารดิจิตอลนะครับนี่ครับเป็นลายดิจิตอลดูครับ ลายมันจะเป็นนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นหยักเป็นหยักนะครับ ไม่ใช่ลายพรางแท้นะครับนี่ ลายทหารดิจิตอลนะครับนี่ ใส่ซองเสร็จสวยมากครับ นี่ครับ ไม่หลุดนะครับนี่ ไม่หลุดนะครับ เวลาถอดก็ดันใช้หัวมือดันตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่700 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากๆครับ มีอยู่ทั้งหมดแค่ 10 เล่มเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆสนใจก็สามารถทักทายมาได้เลยนะครับนี่ มีดพกเล็กสวยๆนะครับ ทำมาจากเหล็ก SKD11 นะครับ เป็นมีดนอกมีดนำเข้า อ้าวสนใจทักทายมาได้ 700 บาทครับ สวัสดีครับ